เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ ผู้ที่มาในงานเจดีย์วันที่ 20 ของเราก็ ตั้งแต่ก่อนมีงานก็จะมีญาติโยมทั้งหลายที่เขา มาช่วยกันนะ สำหรับพระก็คำที่ไม่ค่อยได้พูดจริงๆก็คือคำว่าขอบคุณเราใช้คำว่าเจริญพรแทนนะแต่จริงๆก็คือรู้สึก ขอบคุณจริงๆกับสิ่งที่เขามาทำให้นะ มีคนที่มาจัดดอกไม้ทั้งหลายแล้วก็ คนที่มาทำครัวคนที่มาเตรียมสถานที่มีพวก พ่อแก่แม่อ้อยแล้วก็คนที่เขาชวนมา แล้วก็พอมาในวันงานก็คือรู้สึกว่า โชคดีจังเลยที่ เวลาสวดมนต์แล้วก็ มีคนสวดได้นะทั้งที่ไม่มีชีต พวกเขาเป็นคนที่ เข้ามาในงานโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมา มีคนมา100 กว่าคนแล้วส่วนใหญ่พอมาเจอกันปุ๊บก็รู้สึกดีใจมากที่แบบเขาเป็นคนที่ เรารู้จักเคยเห็นหน้ามาตั้งแต่ตอนเรายังไม่บวชด้วยซ้ำหลายๆคนแต่ว่า เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมาแล้วเขาก็มาเป็นส่วนหนึ่งที่มานั่งอยู่ข้างหน้ามั่งข้างซ้ายมั่งข้างขวามั่ง ทั้งที่ลำโพงตอนแรกลำโพงมันก็ส่งไม่ค่อยถึงแต่ว่า เรามีชีตแค่50 ใบแต่เราก็รู้สึกว่า สวดได้พร้อมกันแล้วก็มันเป็นบทสวดที่ออกมาแล้วไพเราะ งานมันก็เลยเหมือนกับมีเสียงเพลงคออยู่แล้วมันก็ ไม่สะดุด พวกเขาทุกคนที่เป็นองค์ประกอบในงานทำให้รู้สึกได้ว่า เอ๊ะ พระพุทธเจ้าอ่ะเป็นคนที่ใจดี ก็เหมือนที่พวกเขามีใจดีที่มารวมกันทำอะไรดีๆหลายๆอย่าง มาออกโรงทาน บางทีตัวเองเป็นพ่อค้าก็คิดว่าอุ๊ยจริงๆการจัดงานเนี่ย มันใช้เงินเยอะนะ แต่ว่าพวกเขาแต่ละคนมาด้วยใจมาด้วยแรงมาก่อนเป็นอาทิตย์เป็นวันหลายวันไม่ได้คิดอะไรเขาคิดว่าทำบุญเพื่ออุทิศให้กับพระพุทธเจ้านั่นเอง แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า พระพุทธเจ้าเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่า ตัวเองปกติเป็นคนที่รู้สึกซึ้งใจอะไรแบบนี้ค่อนข้างจะยากแต่ขณะที่ งานมันเป็นธีมที่ดีที่ค่อยๆดำเนินต่อเนื่องไปตั้งแต่ช่วงเช้า 7:30 น.ไปจนถึงช่วง 10 โมงที่เข้ามาในเจดีย์แล้วรู้สึกว่าอุ๊ย วัดของเราดูเป็นวัดสักทีเนอะ เจดีย์มันพอตอนกลางคืน คนที่ออกแบบไฟมาก็ปรับแก้หลายทีจนรู้สึกว่า มันสะท้อนแล้วมันสวยงามแล้วมันก็ออกมาเป็นภาพที่มัน สวยงามมาก ก็เลยรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าเป็นคนที่ ใจดีแล้วก็ยิ่งใหญ่เราไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มานานแล้วแม้ว่าบางทีเราจะบวชหรือจะอ่านพระไตรปิฎกอยู่ทุกวันแต่ว่าวันนั้นทำให้เกิดทั้งภาพทั้งเสียงบุคคลที่เข้ามาร่วม แล้วก็ต้องขอบคุณสุดท้ายที่สุดจริงๆก็คือ ทุกงานคนที่เขายังอยู่ต่ออีกวันหนึ่งหรือ2วัน ที่เขามาช่วยกันเก็บกวาด นะรู้สึกว่า ซาบซึ้งจริงๆที่ทุกคนมาช่วยกันทำสิ่งดีๆนะ ญาติโยมสาธุสาธุ